คันนี้ก็เป็น yamaha nmax นะครับผมตัว 155 นะครับผมนี่ มาด้วยอาการกดสตาร์ทมือไม่ติดนะครับผม กดแล้วเงียบนะครับผมไม่มีอะไรนะครับผม ครับสต็อปเบรกก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับนี่กำเบรกไฟท้ายติดนะครับผม แต่ว่ากดสตาร์ทมือเงียบนะครับผมไม่มีอะไรตอบรับนะครับผมแบตเตอรี่ก็โอเคนะครับผม แบตเตอรี่ดีนะครับ ไฟแรงนะครับผม น่าจะเพิ่งเปลี่ยนมาอยู่นะครับแบตเตอรี่ น่าจะเพิ่งเปลี่ยนมานะครับนี่แบตเตอรี่อยู่ด้านใน ครับกดแล้วเงียบนะครับผม ครับ อันดับแรกที่เราจะเช็คนะครับผมมาดูไอ้เจ้าตัวสวิตช์นะครับผม สวิตช์ปุ่มสตาร์ทนะครับผมเดี๋ยวเราคลายไอ้เจ้าตัว สวิตช์แฮนด์ออกมาดูนะครับเผื่อมันมีสนิมด้านในนะครับเพราะว่าถ้าเราฉีดสเปรย์ใส่เลยมันจะไม่ ซึมเข้าไปในไอ้เจ้าหน้าสัมผัสมันนะครับต้องถอดไอ้เจ้า ตัวประกับออกมานะครับประกับตัวนี้ด้านล่างก็จะเป็นสายตัวโยง คันเร่งนะครับเราก็ต้องเอาหกเหลี่ยมคลายออกก่อนนะครับมิฉะนั้นมันจะ ติดกันนะครับผม ครับแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ถ้ามันไม่ติดเราก็ ตรวจเช็คตัวอื่นนะครับผม ครับไขควงแฉก2ตัวนะครับบนล่าง ตัวนี้ก็จะติดไอ้เจ้าตัวเบรกนิดหน่อยครับเอียงเอียงไขควงเอานะครับผม ครับแล้วก็เตรียมน้ำมันสเปรย์นะครับสเปรย์ไอ้เจ้า ตัว โซเนกนะครับผม ฉีดเข้าไปด้านในนะครับ ฉีดเข้าไปด้านในนะครับผม เพื่อจะไปทำลายสนิมออกนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาลองสตาร์ทดูนะครับคราวนี้ ครับน่าจะใช้งานได้นะครับ เรียบร้อยครับวิธีแก้ปัญหา เจ้า NMAX ครับ สตาร์ทมือไม่ติดนะครับผม ง่ายๆครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ